สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาฟังความคิดเห็นของชาวฟิลิปปินส์เมื่อทีมบาสเกตบอลของฟิลิปปินส์แพ้ต่อกัมพูชาเจ้าภาพไปด้วยคะแนน 68-79 ในการแข่งขันบาสเกตบอลรายการซีเกม โดยการแข่งขันบาสเกตบอลในเกมนี้เป็นการเจอกันระหว่างทีมชาติฟิลิปปินส์และเจ้าภาพอย่างกัมพูชา ซึ่งเจ้าภาพกัมพูชาสามารถชนะฟิลิปปินส์ไปได้ด้วยคะแนน 68-79 แต่มีประเด็นที่น่าสนใจทำให้ชาวฟิลิปปินส์ไม่พอใจต่อเกมนี้เป็นอย่างมาก เพราะทีมบาสเกตบอลของกัมพูชาใช้ผู้เล่นโอนสัญชาติถึง 6 คน ซึ่งมีดีกรีเป็นผู้เล่นจากลีกต่างประเทศ และลีกระดับมหาวิทยาลัยของสหรัฐอเมริกา ทำให้ชาวฟิลิปปินส์จำนวนมากรู้สึกไม่แฟร์ต่อเรื่องนี้ เพราะกีฬาบาสเกตบอลเป็นที่นิยม และเป็นความหวังของชาวฟิลิปปินส์เป็นอย่างมาก เรามาฟังกันว่าชาวฟิลิปปินส์จะมีความรู้สึกอย่างไรต่อเรื่องนี้ ก่อนจะเข้าไปฟังคลิปสนุกๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปในช่องของเราด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันที่ความคิดเห็นของชาวฟิลิปปินส์คนที่ 1 โดยเขาได้มากล่าวตรงนี้ว่า นี่เป็นการแข่งขันซีเกมที่ไร้คุณภาพที่สุดเท่าที่เคยมีมา มันบอกได้ว่าเจ้าภาพเป็นเพียงมือสมัครเล่นเท่านั้น ตั้งแต่สนามฝึกซ้อม อุปกรณ์ในการแข่ง ทุกอย่างไม่มีความเป็นมืออาชีพเอาซะเลย มาต่อกันที่ชาวฟิลิปปินส์คนต่อมาเขาได้มากล่าวตรงนี้ว่า กัมพูชาจะโกงเหรียญทอง กีฬาพื้นบ้าน หรือกีฬาอะไรก็โกงไป แต่กีฬาสากล พวกเขาไม่สามารถโกงได้ จึงเลือกที่จะซื้อตัวผู้เล่น USA มา มันเป็นเรื่องที่ตลกจริงๆ ที่เห็นชาวกัมพูชากำลังภาคภูมิใจในสิ่งนี้ ความคิดเห็นต่อมาเขาได้มากล่าวสั้นๆ ต่อเรื่องนี้ว่า ในซีเกมครั้งนี้ สิ่งที่ชาวกัมพูชาทำได้อย่าง 100% คือการนั่งเชียร์ผู้เล่น USA และคอยวิ่งไล่เก็บลูกบาสให้กับพวกเขาชู้ตลงห่วงได้เท่านั้น ความคิดเห็นชาวฟิลิปปินส์คนต่อมาเขาได้มีมุมมองต่อเรื่องนี้ว่า พวกเราชาวฟิลิปปินส์แพ้ได้ มันคือกีฬา เราเคยแพ้ไทย เวียดนามมาแล้ว แต่นั่นคือศักยภาพที่แท้จริงของพวกเขา แต่กัมพูชาเล่นตลกอะไรกัน ที่ซื้อตัวผู้เล่น USA มา เพื่อที่จะคว้าเหรียญทองในครั้งนี้ มันคุ้มค่าแล้วจริงๆใช่ไหม มาต่อกันที่ความคิดเห็นนี้เขาได้มาตั้งคำถามต่อทีมบาสเกตบอลกัมพูชาในครั้งนี้ว่า ฉันจะรอดูซีเกมครั้งต่อไป ที่จะจัดขึ้นที่ประเทศไทย ดูสิว่าผู้เล่น USA ที่ชาวกัมพูชาภาคภูมิใจเหล่านี้ ยังจะเล่นในนามประเทศกัมพูชาต่อหรือไม่ ความคิดเห็นชาวฟิลิปปินส์คนต่อมาเขาได้มากล่าวตรงนี้ว่าฉันขอยืนไว้อาลัยต่อนักบาสเลือดกัมพูชาที่ปีนี้พวกเขาได้เป็นเจ้าภาพแต่กลับต้องมานั่งเชียร์นักบาสที่จ้างมาจาก USA ถ้ากัมพูชาคิดได้เท่านี้วงการบาสของกัมพูชาก็คงถึงเวลาอวสานแล้ว ความคิดเห็นชาวฟิลิปปินส์คนต่อมาเขาได้มากล่าวด้วยความประชดประชันตรงนี้ว่าถือเป็นบุญตาของชาวอาเซียนที่ได้เห็นนักบาส USA มาเล่นในรายการซีเกมในครั้งนี้ครั้งต่อไปก็ซื้อนักวิ่งจากแอฟริกานักบอลจากบราซิลก็ได้นะจะได้มีเหรียญทองเยอะๆมาต่อกันที่ความคิดเห็นนี้เขาได้มากล่าวสั้นๆต่อเรื่องนี้ว่าฉันจะรอดูว่าถ้ากัมพูชาไม่ได้เป็นเจ้าภาพแล้วในซีเกมครั้งต่อไปกัมพูชาจะได้เหรียญถึง10เหรียญหรือไม่ ความคิดเห็นชาวฟิลิปปินส์คนต่อมาเขาได้มีมุมมองต่อเรื่องนี้ว่าเรื่องนี้มันไม่ตลกเลยถ้ามองดูดีๆจะรู้สึกสงสารนักกีฬากัมพูชามากที่พวกเขาไม่ได้ถูกสนับสนุนให้พัฒนาแต่รัฐบาลกลับเลือกที่จะจ่ายเงินมากมายให้กับผู้เล่นต่างชาติดังนั้นเงินสนับสนุนนักกีฬากัมพูชาก็จะหมดไปกับเรื่องนี้ ความคิดเห็นชาวฟิลิปปินส์คนต่อมาเขาได้มาพูดถึงระหว่างปัญหาของคนไทยและคนกัมพูชาก่อนหน้านี้ว่าไม่แปลกใจเลยว่าทำไมก่อนหน้านี้คนไทยมากมายจึงต่อต้านชาวกัมพูชาอย่างหนักแต่ในซีเกมครั้งนี้จากหลายๆเหตุการณ์ฉันเข้าใจถึงเหตุผลของคนไทยแล้ว ความคิดเห็นชาวฟิลิปปินส์คนต่อมาเขาได้มากล่าวตรงนี้ว่าซีเกมครั้งนี้มันห่วยแตกจริงๆนี่เป็นครั้งแรกของกัมพูชาและจะเป็นครั้งสุดท้ายของพวกเขาด้วยการจัดการครั้งนี้จัดอยู่ในมาตรฐานที่ต่ำมากแต่ชาวกัมพูชากลับรู้สึกภาคภูมิใจยอมเลยว่าประเทศนี้ไร้ยางอายจริงๆมาต่อกันที่ชาวฟิลิปปินส์คนต่อมาถ้าเกิดว่าเราต่อสู้แล้วแพ้ต่อลูกครึ่งอเมริกากัมพูชามันก็เป็นเรื่องที่ยอมรับได้แต่ตรงนี้นักบาสของกัมพูชาเขาเป็นสายเลือด USA 100% แล้วมาตรฐานในการจัดการแข่งขันซีเกมอยู่ที่ไหน ความคิดเห็นต่อมาเขาได้มากล่าวสั้นๆตรงนี้ว่าในขณะที่นักบาสสายเลือดกัมพูชานั่งอยู่บนอัฒจันทร์แต่ชาวกัมพูชากลับโห่ร้องด้วยความภาคภูมิใจในตัวนักบาส USA มันน่าตลกจริงๆ ความคิดเห็นชาวฟิลิปปินส์คนต่อมาเขาได้มากล่าวตรงนี้ว่าไม่แปลกใจที่กัมพูชาจะจ้างนักบาส USA เพราะความสามารถของคนกัมพูชาอยู่ในระดับที่ต่ำถ้าพวกเขาไม่สามารถตัดกีฬาสากลใดออกได้เขาก็จะตัดสิทธิ์ทีมที่แข็งแกร่งออกหรือไม่ก็จ้างนักกีฬาต่างชาติมาช่วยทีมชาติกัมพูชาแทน มาต่อกันที่ชาวฟิลิปปินส์คนนี้เขาได้กล่าวตรงนี้ว่าเท่าที่ฉันสังเกตนอกจากบาสเกตบอลแล้วยังมีกีฬาอื่นๆอีกที่กัมพูชาจ้างมาเล่นในนามประเทศอย่างภาคภูมิใจเช่นกีฬามวยหรือปิงปองเป็นต้น ความคิดเห็นชาวฟิลิปปินส์คนต่อมา เมื่อก่อนกัมพูชาแข่งกับฟิลิปปินส์คะแนนห่างกัน 50 แต้มขึ้นไป แต่ซีเกมครั้งนี้กลับเก่งขึ้นทันตา ด้วยพลังของเงินในการจ้างนักกีฬาต่างชาตินั่นเอง ความคิดเห็นชาวฟิลิปปินส์คนต่อมา เห็นกัมพูชาจ้างนักบาส USA ก็ดูตลกแล้ว แต่ต้องมาเห็นชาวกัมพูชาภาคภูมิใจในตัวผู้เล่นเหล่านี้ทำให้ฉันรู้สึกเลยว่าพวกเขาไม่ได้ฉลาดอย่างที่คิด มาต่อกันที่ความคิดเห็นนี้เขาได้มากล่าวตรงนี้ว่า นอกจากบาสเกตบอลแล้ว กีฬาสากลอื่นๆ กัมพูชาสู้ใครไม่ได้เลย แทนที่พวกเขาจะพัฒนาวงการกีฬาให้ดีขึ้น แต่กลับทำเรื่องโง่ๆแบบนี้ ก็คงเป็นประเทศด้อยพัฒนาต่อไป ความคิดเห็นชาวฟิลิปปินส์คนต่อมา นักบาส USA เหล่านี้มาเล่นให้กับกัมพูชาแค่ 1-2 อาทิตย์เท่านั้น แต่หลังจากนั้นนักบาสสายเลือดกัมพูชาก็จะกลับสู่ความเป็นจริง แต่ความอัปยศในครั้งนี้มันจะติดตัวชาวกัมพูชาไปในทุกๆซีเกม มาต่อกันที่ความคิดเห็นนี้เขาได้มากล่าวคล้ายๆกันตรงนี้ว่า ประเทศที่น่าอาย พวกเขาไม่มีความภาคภูมิใจในตัวเองเลยแม้แต่นิดเดียว นี่แหละที่ประวัติศาสตร์ได้ฆ่าคนฉลาดๆไปหมดประเทศนี้แล้ว มาต่อกันที่ความคิดเห็นนี้ ไม่แปลกถ้าจะเห็นอะไรแบบนี้จากประเทศด้อยพัฒนาอย่างกัมพูชา แต่แปลกที่ชาวกัมพูชาไม่ต่อต้านเรื่องนี้ มันเป็นเรื่องที่ไร้ประโยชน์ แต่กลับภาคภูมิใจกันทั้งประเทศ และนี่ก็เป็นความคิดเห็นสุดท้ายของชาวฟิลิปปินส์ โดยเขาได้มากล่าวสั้นๆตรงนี้ว่า ขอเถอะนะ ให้ครั้งนี้เป็นครั้งแรกของกัมพูชา และเป็นครั้งสุดท้ายในการจัดซีเกมที่ประเทศกัมพูชา เพราะมันห่วยแตกมากจริงๆ และนี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวฟิลิปปินส์เมื่อทีมบาสเกตบอลของฟิลิปปินส์แพ้ต่อกัมพูชาเจ้าภาพไปด้วยคะแนน 68-79 ในการแข่งขันบาสเกตบอลรายการซีเกม หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปในช่องของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ